สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็ โอ๊ตก็นาพา เอฟ ซี มาชมกับภาพบรรยากาศของกกอกอีกมุมมองหนึ่งนะครับ นี่ก็คือกกอกนะครับ เป็นทุ่งนาของกกอก เป็นทุ่งนาของ อ่า น่าจะเป็นของ พี่ต่อยตะขาบขาวนะครับ ที่อ่าลุงหว่างได้ชี้ให้โอ๊ตดูในวันก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับก็เป็นทุ่งรวงทองนะครับ สวยงามมากนะครับ รวงข้าวทิพย์ อิ่มใจนะครับ หาภาพบรรยากาศล้อมรอบไปด้วยหุบเขานะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ พร้อมไปด้วยบรรยากาศของเถียงนานะครับ โอ๊ตก็มากับแอดพีเอ็มนะครับ ก็จะมาทำการถ่ายรูปลง Instagram หรือว่า Facebook กัน <laughs> แต่โอ๊ตไม่ได้เล่น Facebook เนาะ แล้วก็ Instagram ก็มีอยู่ แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นภาพของบรรยากาศ ที่ สวยงามนะครับ ดูแลดู เหมือนชนบทนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีบ้านผู้คนอยู่เลยนะครับ แต่ถนนก็ อ่า สะดวกสบายดีนะครับ ทางทางเดินสะดวกนะครับ ไม่ได้แบบ ถึงกับว่าขั้นทุรกันดารเพราะว่าด้านหน้านะครับ ก็ยังเป็นอ่าถนน ที่ อ่าถนนลาดยางมะตอยนะครับ มีความเจริญนะครับ ในท่ามกลางหุบเขานะครับ เนินเขาที่ว่าสวยงามทุกๆรอบทิศเลยนะครับ นี่นะครับพี่เอ็มก็ได้ทำคอนเทนต์คลิปไปด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับหญ้าอ่าตรงนี้ก็มีหญ้านะครับ หญ้านี้เพิ่งโอก็เพิ่งรู้ว่าชื่อหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ อ่าพอพออยู่ตรงนี้อาจจะไม่มีคุณค่าวันนั้นโอ๊ตก็ลองเด็ดเด็ดเด็ดไปนะครับ แล้วก็ เอาไปทำคอนเทนต์กับสาวปานนะครับ ขายผ้าครามก็หุยพอ แยกแยกวง <laughs> นางก็สวยอยู่นะครับหญ้าโห มีหญ้าเล็กๆเป็นแบบ เหมือนจะเป็นวัชพืชเนาะแต่ว่าพอถ่ายรูปออกมาก็จะสวยมากนะครับ เอฟ ซี เนาะเป็นสีม่วงธรรมชาติรังสรรค์เนาะ อยากเดินไปบนภูเขานั้นจังนะครับ เดี๋ยวว่าพี่แอลก็จะให้โอทำคอนเทนต์เดินเดินภูเขานะครับ เดินเขาของแกนะครับ แล้วก็เป็นเขาที่เป็นสวนป่าไผ่และผักผลไม้นะครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง
มีรถมาด้วยชอบครับ ชอบธรรมชาติสวยด้วยสีสันสวยงาม นะครับ เหมาะกับถ่ายรูปเพราะว่าเลือกใส่สีสันที่แบบว่าตัดกับ ทุ่งรวงทองนะครับ แล้วก็ชาวบ้านชาวสวนนะครับ
ตอนนั้นเป็นไทยจำลอง
อ๋อเหรอครับ
หล่อไหม
อ๋อใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียว
เขาตัดผมสั้นแล้วนะคะ
อืม โอ้ยฟ้าสวยมากถ่ายรูปมาต้องสวยแน่เลย เดี๋ยว
เนี่ยโอ๊ต พี่ชอบมากเลย ดอกหญ้าเนี่ย
ครับ
อยากเอาไปปลูกที่หน้าบ้านเราไปปลูกได้ไหม
อันนี้ชื่อชื่อยากคอมมิวนิสต์ครับ
หญ้าคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แหละที่ชอบมากเลยไปปลูกหน้าบ้านสวย
อ่า
อ่าเราเราจะไปปลูกเราต้องทำยังไงบ้าง
ก็มันมันอย่างนี้นะครับพี่เอ็มอันนี้มันเป็นหญ้าแบบว่าวัชพืชที่มันมันขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้เชียงใหม่กำลังฮอตฮิต
ค่ะ อืม
มันเป็นหญ้าที่นำเข้าน่าจะนำเข้ามาจากเกาหลี
ค่ะ
ซึ่งคล้ายๆประมาณนี้ แต่แต่ใบมันมันจะเป็นสีออกม่วงๆ
ค่ะ
คล้ายๆข้าวก่ำอ่ะ
อืม
อ่า แล้วก็มันจะทนแล้วก็คือร้านกาแฟที่เชียงใหม่อ่ะชอบนิยมเอาไปปลูกกันมากถ้ามีขายตามท้องมีขายตามตลาด
ใช่ แล้วแบบนี้เราไปปลูกหน้าบ้านเราไม่ได้เหรอ
ไม่โอคิดว่าไม่ไม่น่าจะขึ้นนะครับ
อ๋อไม่สวยใช่ไหม
ไม่ใช่มันก็อาจจะเหี่ยวกว่าจะเอาไปปลูกมันก็อาจจะเหี่ยวหรือเปล่าครับ แล้วมันพอพอว่ามันไปอยู่บ้านเรามันอาจจะแลดูเหมือนแบบหญ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออมันแลดูเหมือนแบบ ของมันมันจะมีค่าคุณค่าได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นหญ้าที่โอ๊ตบอกอ่ะ
มันจะสวย
คือมันจะสวยครับ ร้านกาแฟที่เชียงใหม่นิยมมากครับ
อืม
แล้วมันก็จะสูงประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่
แล้วมันทน ทนแล้วก็ไม่อาจจะต้องไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ลองก็ได้นะครับ ลองก็ได้วันนั้นโอ๊ตก็เด็ดไปกับสาวปาน เอาไปประกอบฉากขายผ้าคามก็สวยครับกำเดียวก็สวยแล้วใช่ครับ
ได้ใช่ไหม
หรือเราก็ลองก็ได้
แล้วแล้วเราไปลองปลูกเนี่ยมันจะขึ้นไหม
ใช่ ก็ไม่แน่ใจครับ อันนี้มันขึ้นเองเนาะ
อืมนี่แหละพี่ชอบ
นนอกจากว่าเราเอาต้นอ่อนๆแบบนี้ไปลองปลูกดู ถ้าต้นโตอยู่แล้วโอนไม่มั่นใจว่ามันจะทนไหมไม่แน่ใจนะครับ ลองไหมอ่ะ
ดีมากจ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับถ่ายรูป ต้องทำท่าแบบว่า นี่โลกของฉัน
สวยไหมคะบรรยากาศ
<laughs> นี่นะครับ นี่พี่เอ็มก็มาด้วยนะครับ ก็เป็นอ่า คู่หูดูโอเลยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ถ่ายรูปตรงไหนเนาะแก้วกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเค <laughs> มันมันมันอากาศมันกำลังดีเนาะพี่เอ็มเนาะแบบว่า คือมันเป็นเหมือนหน้าหนาวอ่ะ มันเย็นอ่ะ ถึงจะแดดจัดแต่เย็นนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ไม่ได้ร้อน <laughs> ดาราหน้ากล้องนะครับ นี่ เหมาะกับการมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่า สีเหลืองอลามเนาะลูกทุ่งรวง
โอ๊ตต้องเอาโอ๊ตกล้องโอ๊ต มาตั้ง
ครับ
อ่าต้องเอาขาตั้งกล้องมาตั้งแล้วก็ถ่ายตัวเอง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราจะเต้น TikTok
อ่า อืม อืม นะครับ สวยไหมครับ เอฟ ซี ชอบไหม
เนี่ยถ้าเกิดว่ามี เอ็ม เนี่ย กับตัวนี้จะเข้ากันไหมแต่มันก็เป็นสีม่วงนะตัวเนี้ย
ใช่ครับ
อืม
ก็น่าจะได้นะครับแต่
เนี่ยสีม่วง ได้ไหม
สวยครับ
สวย
ถ้าเอามารวมๆกันวันนั้นเออน่าจะมี
มันออกม่วงๆอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เราน่าจะแบบมีกรรไกรมาตัดเนาะแล้วก็แบบทำเป็นแบบช่อดอกไม้อะ
อ๋อช่อดอกไม้
วันนั้นโอทำเป็นช่อมันสวยมากครับ
พ็อปใช่ไหม เป็นพ็อปเนาะ
ใช่เป็น prop
เนี่ยอากาศดีดี
อากาศดีมาก
มาโอะ
อ่า <laughs> มามาเดี๋ยวนะ
มาเราเราเราไม่ยืน
อ่า
อืม
ต้องแบบไหน
อย่างนี้
อ๋ออ่าอ่า
จริงๆต้องถือข้างนี้
ยังไง
กล้องข้างนี้
อ่าโอเค
<laughs>
เออ อืม
แต่
อ่าเราไปแคปหน้าจอได้ตอนที่แบบ
ใช่ อืม
ในไลฟ์สด โอเค ดีหรือยัง
ดีแล้ว
<laughs> ดีแล้วเนาะ
อืม
ก็สนุกสนุกนะครับเนาะเป็นวันสบายสบายพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
กับสีสัน โอ้โห
ฟ้าตรงนี้ก็สวยนะ
สวยครับ มันมันดูสะอาดเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ดูใช่ครับตรง
เหมือนมีแบบว่ามีเป็นเส้นวาดอะไรอยู่นะ
ใช่ครับ เป็นเมฆนะครับ
เป็นเมฆใช่ไหม
ที่นี่ก็มีนะครับ ต้นไม้นี่เด่นเนาะ ต้นเดียวแล้วก็แบบเด่นสูงอ่ะไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะครับ
ค่ะ
และดูเหมือนทุ่งหญ้าอะไรนะสวรรค์หน้า <laughs> ในสารคดีอ่าสัตว์โลกอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
<laughs> สวยมากนะคะอู้ในนี้มีน้ำด้วยมีปลาแน่เลย วันนั้นอ่าสาวปานก็มาหาปลาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วอะครับ
อือฮึ ใช่อันนี้มีหอยมีอะไร เขาเด็กๆเขาก็จะมาหากัน
ครับ อืม ทางก็สะดวกเนาะอยู่ติดถนนเลย <laughs> อยู่ถนนหลักเลยก็เลย
อยู่ติดถนนเลยใช่ ค่ะ
ดูปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายนะคะอุ้ยเถียงนานู้นอีกอันนะครับ
อืมเลย
เถียงนาหนึ่งสองแล้วก็สามตรงนู้นอีกแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับใกล้ๆนะครับ น่าบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะครับมี
อื ม
เอาผลไม้มาปิกนิกเนาะ
ถ้าเป็นโอ๊ตน่ะ ในฐานะที่เป็นคนที่ออกแบบเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยไอ้ต้น
สลัด ครับ ครับ
ข้าวสีทองแบบเนี้ย
ครับ
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอามาชุดใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าที่เอาเห็นดีไซเนอร์คนอื่นๆเนาะ อันนี้คนอื่นเนาะเขาก็เอาตรงเนี้ยเอาเคยเห็นชุด
ค่ะ
อ่ามิสแกรนของจังหวัดจังหวัดหนึ่งจำจังหวัดไม่ได้อาจจะเป็นอยุธยา
ค่ะ
เขาเอาตรงเนี้ยไปใช้เอาเอาต้นข้าวไปคือหันละหันตอนแรกหันหน้ามาอยู่ก็เป็นปกตินะครับ พอหันหลังมาอุ้ยรวงข้าวอยู่ที่พัดอากระโปรงชายกระโปรง พอเดินเดินไปก็รวงข้าวก็แบบว่า อ่าอยู่ในชุดกระโปรงเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับโอ๊ตก็ก็ต้อง
อืม
create อีกทีนึงก็อาจจะนึกว่าเอาไว้เอาเป็นแบบว่า prop เนาะ
อืม
เอาสำหรับกำแล้วก็อาจจะใส่ใส่ชุดคนเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยใส่งอบเนาะ
อืม ค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม
กำลังขายอยู่สามร้อยหกสิบองศา
สวยงาม อืมโอกาได้หมุนไปแล้วนะครับ แล้วก็มี Miss Universe ของชุดประจำชาติของประเทศลาวและหรือพม่าเนี่ยนะครับเขาก็เอาอันนี้เป็น prop เหมือนกันเช่นกันครับ
อืม
เขาออกมาเป็นควายก่อนเสร็จถอดชุดควายเสร็จก็กลายเป็นชุดทำนาครับ
อืม
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะดูคลิปต่อๆไปนะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปของโอ๊ตเป็น
ก็ชื่อว่าเก็บ
วาไรตี้นะครับความแตกต่างหลากหลายเนาะ
เก็บภาพเลย คน
สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety ขอบคุณครับ
เจอกันนะคะเอ็มจะพาไป